อากาศมันร้อนนะ
ร้อนเลยไม่งั้นจะนั่งซับไม่อยู่นี่
โอ้ยมันมันมันร้อนนี่ฟังข่าวจากกรมอุตุบอกว่าจะมีพายุเข้ามาไม่เห็นเข้าเลยอืม
เหรอ อีพามันยุไงมันก็เลยมา
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้ไงบรรยากาศอย่างนี้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแข็งแรงรู้สึกว่ามีความสนุกสนาน
<laughs> เออดูดูไหมดูไหม เปล่งปลั่งไหม
เออทำไมไปทำอะไรมา
มาโทมันต้องมีกิ๊ก
คืออะไรกิ๊ก
กิ๊กเหรอ
เออ
จะบอกแกยังไงวะกิ๊กก็ประมาณแบบว่าอืม
เออ ไม่ใช่เมีย
ไม่ใช่เมียดิ
แล้ว
มากกว่าเพื่อน
มากกว่าเพื่อนไม่ใช่เมีย
แต่ไม่ใช่แฟนเออ
เออ
เออเออเออประมาณเออ
เออมันยังไง โอ้มีเด็กอ่ะมีเด็ก
แต่เออใช่ใช่มีให้เยอะๆแล้วก็สอนให้ทำมาหากินกัน
เหรอ
เข้าใจป่ะแต่จะแต่คนแรกต้องดูดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
เออต้องให้ขายลูกชิ้นขายแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆเออให้เขาอยู่มีความสุขไง
เออ โอ้ก็อยากจะมีแต่ทีนี้มันเกี่ยวกับว่าเงินก็
เออเออ เออ แล้วมันปิดเทอมนี้ต้องพาลูกไปเที่ยวด้วย <laughs> ก่อนจะมานี่พาลูกไปเที่ยวให้ครอบครัวเรียบร้อยก่อนแล้วค่อย
เอ้า แกมีกิ๊กแล้วแกจะพา
อ้าวตอนเช้าเช้าก็จะพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์มาเมื่อเช้า
ลูกเมีย ยังไง
ไปดูเสือเดินโอ้โหลูกคนเล็กมันไม่กลัวเลย
เออ
ลูกเสือมันเห็นเด็กมันก็วิ่งเข้ามาหาวิ่งเข้ามาหาวิ่งเข้ามาจะมาใกล้ๆมันจะมา เราก็ดึงลูกออกลูกระวังลูกเสือระวังลูกเสือ
เออ
ลูกบอกว่าไม่ใช่ลูกเสือ
ทำไม
ถ้าลูกเสือต้องมีผ้าพันคอ
ทีหลังก็อย่าเล่นนะ
เออ
มันตลกไปละ
เออลองเวียงๆไปนานๆเจอกันทีมันโท
ตลกไปละ แหม เออไออยากจะมีกิ๊กเหมือนกันนะนะแต่นี้มันอยู่ที่เงินทองว่ะของฉันมันไม่มีแกมันมี
ฮะ มันไม่เกี่ยวหรอกเราเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาไม่คบคนรุ่นเดียวกันแล้วเขาต้องคบรุ่นใหญ่อย่างเรานี่อะไรก็ได้เทคนิคมันก็ง่ายๆโทรมาก็ต้องจ้า
เหรอ เหรอ
ได้จ้า
เหรอโอ้
เช่นกันจ้า
เหรอแค่นั้นได้เลยโทรมานี่จ้าได้จ้า
แค่นี้ จ้าอย่างเดียวได้จ้าเดี๋ยวไปจ้าเอามีอะไรรับใช้จ้า
โอ้ แต่ทุกวันนี้ฉันเข้าวัดมันติดเข้าข้อกาเมสุมิจฉา
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันต้องอัตโนโตเชียล
โอ้เหรอเออ
อัตโนโซเชียลขอเยี่ยวก่อนละ
แล้ว แล้วสวยไหม
บัดโทโหนี่
สวยไหม
แม่ไง แจมแจมแจมทั้งนั้นเรามีนี่นี่มีเป็นอัลบั้มฮะเลือก
ว้าว โอ้โห โอ้โหสวยมาก
เลือกไซส์ได้เลยนะครับ
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออสวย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 
นอนคิดว่าวันนี้จะนอนกับไซส์ไหน
นั่นแน่ เออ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 
อัตโนโซเชียล
เออได้ได้ได้เออเออ
ขอเยี่ยวก่อนนะ
อ่าอ่า
โอเค
อ่าเออ มันสวยเว้ย อ้าวเฮ้ยโทรศัพท์อ้าว ฮัลโหล
สวัสดีค่ะป่าเหรอคะ
จ้า
ตอนนี้ป่าลืมบัตรเครดิตไว้นะคะ
เออเหรอจ้า
หนูอยากได้ทองสักห้าบาทนะคะป๋าค่ะ
ก็เออ
หนูไปรูดก่อนนะคะป๋าขอบคุณค่ะ
เออเออจ้าได้จ้า
ขอบคุณมากค่ะป๋าค่ะ
จ้าจ้า
หนูอยากได้รถสักคันนะคะ
จ้าได้จ้า
หนูเอาบัตรป๋าไปรูดนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากนะคะป๋าหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้าได้จ้า แหมรวยนักมีกิ๊ก
มันเหมือนมีลมไหลมาตามช่องฟอฟอฟอใช้อากาศใช้งานเยอะ
โอ้โหใช้งานเยอะเลย จะปล่อยให้มันไหลเองหรือเบ่งเวลาฉี่เนี่ย
โอ้โหเราอายุขนาดนี้นะมันมันมามันมามาไม่สม่ำเสมอ
ต้องปล่อยมันไหล
ต้องปล่อยให้ไหลเองนะ
ก็นานหน่อย เออเออเอาโทรศัพท์เอ้ยโทรศัพท์เออเบอร์กี้เนี่ยจะรับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ป๋าขา
จ้า
ป๋าลืมไว้หนูเอาไปรูดซื้อทองซื้อสร้อยซื้อแหวนหลายบาทแล้วนะ ที่หนูคุยกับป๋าเมื่อกี้ไงล่ะคะป๋าจำได้ไหมอ่ะ แล้วหนูก็ไปซื้อ
ป๋าลืมไว้เหรอ
นะคะป๋า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cancel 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 รถก่อนนั่นก็เยอะแล้วนั่นเยอะแล้วจ้าเยอะแล้ว
โอเคนะคะป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว cancel ก่อนไอ้ไฝ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมไอ้ไฝ
ไม่ทันแล้ว
บัตรเมียกู
อ้าวช่วยไม่ได้
บัตรเมียกูหนู cancel ก่อน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหิ้วกระเป๋า
บัตรเมียกูไอ้ไฝ
หิ้วกระเป๋าก๊อฟก่อน
ไอ้ไฝ ไอ้ไฝ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย